ค่ะเห็นไหม เอฟ ซี บอก เออ
หนาว
อากาศเย็น
ทำไมทำไมอุบลหนาวขนาดนี้ครับเนี่ย
ต้องทำยังไงถึงจะอุ่น เออ
โอ้ โยนแบบนี้เลยติ
หมวดโจจะร้องเพลงไหมเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้
เดี๋ยวผมกำลังจะไปแกะเพลงแล้วเนี่ย
อ่า
อย่าลืมซื้อบัตรด้วยนะ
น้องนิวสวัสดีค่ะ
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ
อย่าหลอกแอนนี่นะพนะ เอฟ ซี มา ต้องรอติดตามชมกันไปยาวๆนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ความมุ้งมิ้งของทั้งคู่จะเป็นยังไง แต่อย่าลืมใครอยากดูหมวดโจซื้อ เอ้ยใครอยากดูหมวดโจร้องเพลงต้องซื้อบัตรจองตั๋วเนาะทักไปที่บ้านฟ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะคะ พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ พี่ศิริกุลขอบคุณค่ะคอยเขินคู่นี่แม่แม่แม่นบอ <laughs> แม่ทั้งเขินทั้งอยากหัวมันเป็นลูกมันเป็นลูกแม่ทั้งครูแม่แม่ก็เลยอยากหัวแม่ทุกคนรอฟังหมวดโจร้องเพลง แม่มักแม่มาเดียว <laughs> แต่มักแม่มาเดียวก็จะเอานะ <laughs> พี่มนต์แคนอยู่ห้องไหน
เราอยู่อยู่แบบเนี่ย
เราอยู่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่หมดเลย
อืม
รถตู้เขาวันห้าคันน่ะ ทีมงานเขา
บอกมองเดียวกันก่อนติเล่น
แมนเล่นเดียวกันไหม
เดี๋ยวผมไปแกะเพลงก่อน
ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่โจไปแกะเพลงก่อนนะคะ พี่โจจะต้องร้องเพลงวันพรุ่งนี้ทุกคน พรุ่งนี้แอนนี่จะร้องเพลงจบไหม เอาวันนี้ก่อนแอนนี่จะร้องเพลงจบไหมนางเขินนางไปเศร้าเช็คนั่งกับเขินนั่งแลนหนี พี่จอยสวัสดีค่ะ พี่กุลสวัสดีค่ะ ลุ้นอยากให้จิ้นกันจริงๆค่ะ แต่น่ารักทั้งคู่น่ารักนิสัยดีน่ารักก็ต้องรอดูมันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะทุกคนเราเราแบบ เราเห็นเขามี
ถึงบอกว่าเข็มขัดมา
เข้มขัดอะไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นเล็บหมูครับ
รวมบอก อันเดียวตั้งแต่แม่เย็บไผ่บ่นี่
แม่นครับ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเสือพี่เย็บไผ่ไหมมืออื่นว่างอยู่ ตอนก่อนคือคอนเสิร์ตแม่เฮ็ดทำไม
ครับขอบคุณครับ
รอบอทุกคนมือนี่ลูกชายมาใน คอนเซปต์และลงโขง
ลุงครู
<laughs>
นิยมไทยอีกแล้วบ่
เอาโอเคไปเตรียมตัวเออเออ
จ้าอันนี้ไปของนี้ไปก่อน
น้องเจนนี่สวยจึงผู้บ่าวน้อยชื่นใจเจอลูกชายลูกชายหล่อมากครูชินจังมีคิววันไหน ไอพี่นิพาวานไอ ตารางจะลงไปแล้วเนาะดูที่หน้าบ้านฟ้าของค่ายเพลงโตเกียวเด้อว่าว่าใครได้ไปวันไหนบ้าง ปักหลาทางแทนลูก ได้สอบไป
อาแซม อาจารย์ อาจารย์
พี่นิพวันไอตารางคิวงานของเด็กๆที่ลงในในบ้านฟ้าของค่ายเพลงใช่ไหมเราเอาลงแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว ลงแล้ว
อยู่ตรง ข้างบน
ตรงใช่ปักหมุดให้เลย
ที่ปักหมุดข้างบนนะคะกล้องลูกชายเถ่าแล้วแม่ <laughs> เถ่าแล้วเถ่าแล้วแต่เก่าเถ่าบอว่าเถ่าเด้อเนาะ
บ่เฒ่าครับบ่เฒ่าบ่เฒ่า บ่เฒ่าครับบ่เฒ่าครับ
เออเพิ่งกะเก่าเพิ่งกะหยังอยู่วันละ
บ่เก๋าบ่เก๋าครับ
อยู่ตรงปักหมุดข้างบนเลยพี่นิพวัน
แม่นครับแล้วจะมีรายชื่อที่ศิลปินจะได้ไป
กล้องรอคัก
<coughs> รอบ่ครับ
พี่นุช รอเป็นตาอ่อนซ้อนเป็นตาดมคืออย่างนี้
อี
เป็นตออแมนค่ะทุกคน ได้อยู่
ทำสีมาใหม่ครับผม
ยูซื้อก็ได้เป็นฝรั่งโอ
เป็น
้ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะน้องช็อปแนนเก้าเก้าขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเก็บของขึ้นรถเราต้องเก็บของขึ้นรถเลยพอ พอเสร็จงาน พี่เบตตี้แม่แซมเดี๋ยวจะปักตะกร้าถ้าไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนเด้อขอบคุณมากนะคะเย้ดีใจมากๆเลย แอนนี่มานี่
ว่าวแม่เอ้ย
ขอหนึ่งนาทีละเร็ว
บอเพิ่นเพิ่นห่วง
เมื่อกี้สัมภาษณ์พี่โจไปแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์แอนนี่ ลูกชายบ้านนี่เป็นคนรอๆเองค่ะ เบนบอสตื่นยัง
ยังครับ
คือมาส่งลูก จริงๆพี่จอยมาส่งลูกไปโรงเรียนเลย ดูแต่ละคนหน้าผมผ่านไหมลืมอะไรยังไงแบบไหน เสร็จแล้วกลับขอนแก่นเลยนะคะพี่จินจองโต๊ะ วี ไอ พี รอโตเกียวมิวสิกอยู่เยอรมันนะคะอ้ายพี่สุภัทราเลิศมาก พี่อรพันธ์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เพิ่งติดตามกันอันนี้เด็กๆก็กำลังขึ้นรถทุกคน นี่เป็นรถตู้ของพวกเรานะคะ ค่ะเด็กมาส่งเด็กๆขึ้นรถทุกคนสวัสดีนะคะพี่กัลยาณีสวัสดีค่ะ
อะไรแม่
มานี่จะมีอะไรจะสอบถาม
รองเท้าอะไรกัน
ไหนที่บอกให้ลงผิวโอเคไหม
โอเค
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้สัมภาษณ์พี่โจไปแล้ว เอฟ ซี สัมภาษณ์พี่โจไปแล้ว
สัมภาษณ์อะไรคะแม่
สิบ้าเขินยัง
เอา
เป็นงวดตื่นผูทุกคนอีหลี
โอเค หนูสัญญาว่าหนูจะอยู่เฉยๆเลย
หนูจะร้องเพลงได้ไหมวันนี้ถ้าพี่โจไปหน้าเวทีอ่ะ ถ้าพี่โจออกไปหาหนูหน้าเวทีหนูจะร้องเพลงได้ไหม
ลองได้
หนูจะร้องเพลงจบหรือเปล่า
ลองได้ ลองจบค่ะ
แอนนี่สวยมากแอนนี่สวยจัง
ขอบคุณค่ะ วันนี้ผ่านไหมคะแม่แม่
เออมันต้องเป็นทั้งสี่ล่ะ
ชุดน่ารัก ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะคะขอบคุณ
ใส่กับรองเท้าอะไร
มากๆเลยค่ะอ้อมแม่ว่าใส่บูทดีไหมคะ
บูทสี
ขาวไหมคะ
บูทขาวก็ได้
หรือว่าดำคะแม่
มีบูทดำไหม
มีค่ะ
ใส่บูทดำโอเค อ่ะเดี๋ยวให้น้องไปขึ้นรถนะคะเดี๋ยวให้นางกินกินข้าวนะคะ
แม่แม่กินเขาไปค่ะ
แม่กินอยู่งานแล้วไม่ได้ซื้อให้เจ้าของลืมซื้อให้แต่อัน
อื
เออ
ม ลูกขอโทษเด้อมีเทียนึงลูกลืมเอาไปให้เขา มืออยู่งานเชียงอันอยู่พะเยา ให้เขาพี่น้องซื้อกับเขาไปให้เขา
เอาเขาทำงาน
เจ้าของก็เลยลืมกินเขา
เขาทำงานเหนื่อยก็เลยซื้อแบรนด์ไปให้ อยากให้หมวดโจซื้อให้ <laughs> ให้กำลังใจน้องแอนหมวดโจรักษาหุ่นให้ดีนะลูกขอบคุณพี่ฟ้านะคะ อ่ะตอนนี้เด็กๆก็ออกไปแล้วเด้อนี่รถตู้เด็กๆนะคะรถตู้เด็กๆกำลังออกเดินทาง <laughs> พี่ซินีน่าเดี๋ยวแม่แซมดูให้นะคะไม่ต้องกังวลนะแม่มีเข็มได้เย็บให้เด็กๆอยู่ อุ้ยขอบคุณบอสเฟมด้วยนะคะขอบคุณนกกระดาษจากบอสเฟมด้วยบอสเฟมมาไม่ทันเมื่อกี้ยูริขึ้นรถแล้วเรียบร้อย แม่ดูแลมือแซก แม่ดูแลมือแซกดีมากๆค่ะขอบคุณพี่นุชค่ะห้ามแซวแม่นะทุกคน ตอนนี้ทุกคนไปงานแล้วจะเหลือแต่รถตู้หันษาเหลือ แม่แซมกับบอสแม่มาเดี่ยวกับนัตตี้นะคะ สวัสดีค่ะจอบลูกดีๆบอสเฟมแมนบอสเฟมคนที่น่ารักน่ารักมากๆนะคะจะเจอทุกอีเวนต์ของโตเกียวมิวสิกได้พูดคุยกันบอสเฟมคนที่น่ารักน่ารักมากๆนะคะจะเจอทุกอีเวนต์ของโตเกียวมิวสิกได้พูดคุยกันนะคะ มาไม่ทันลูกชายใช่ลูกชายแวะมาทักทายแล้วก็ลูกชายขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเรามีนัดกันสี่ทุ่มนะคะ มือแซกหล่อมากมือแซกคนไหนก่อนบอกแม่แซมหน่อย